ฉันอยู่ในโลกที่ทุกคนไม่ต้องการเงิน
หยุด นี่คือการปล้นเด้ เอาเงินนี่ไปซะ
ปล้นแต่เอาเงินมาให้เนี่ยนะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
ทำบุญทำทานได้จ้าทำบุญทำทานได้จ้า
ฉันทำบุญนะคะ
ฉันไม่ได้ต้องการให้ทำบุญแบบนั้น
แล้วจะให้ฉันช่วยอะไรล่ะคะ
แบบนี้ไงล่ะ
เดี๋ยว เอาเงินมาให้ฉันทำไมเนี่ย นิว
ฉันกลับมาแล้ว วานิลา เธอไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
มีคนให้ฉันมา
แล้วเธอรับมาทำไม เธอรีบเอาไปคืนเลยนะ
คือทำไมอ่ะ เงินทั้งนั้นเลยนะ
แล้วนี่เธอไม่แปลกใจบ้างเหรอ ว่าทำไมมีแต่คนเอาเงินมาให้เธออะ
เออ นั่นสิ ทำไมกัน
วานิลา เธอฟังฉันนะ โลกใบเนี้ยใครมีเงิน พวกนั้นจะน่ารังเกียจ
น่ารังเกียจกันเหรอ
ก็ใช่นะสิ ไอ้พวกที่มีเงินเยอะๆเนี่ย คือพวกที่ชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นยังไงล่ะ
คุณต้องจ่ายเงินให้กับทางเรา100 ล้านบาทนะครับ
100 ล้านเลยเหรอคะ คือฉันไม่ถึงหรอกนะคะ
ถ้าคุณมีไม่ถึงเนี่ย ผมคงต้องยึดบ้านยึดรถคุณนะ
เบิร์ซุ่มมาเปรียบคนอื่น
นั่นสิ พวกน้ำไม่อายหวังแต่เงิน
ดังปากอู้อย่ามาเล่ามาเหลือ
ถึงว่าล่ะ มีแต่คนเอาเงินมาให้ฉัน
วานิลา เธอรีบเอาไปคืนเลยนะ
ก็ได้
วิท่านประธาน สวัสดีค่ะ
เอาหวัดดีหวัดดีนะจ๊ะ
ทำไมท่านประธานอยู่ในสภาพนี้ล่ะคะ
ก็ผมแจกจ่ายเงินที่มีไปหมดแล้วไง ผมเลยอยู่ในสภาพนี้นะจ๊ะ
โอ้ยท่านประธานน่ะกู๊ดบอยสุดๆไปเลยนะคะ
พวกคุณน่ะก็ตั้งใจทำงานกันแหละนะจ๊ะ สิ้นเดือนนี้จะได้มีเงินจ่ายบริษัทนะจ๊ะนะจ๊ะ
นิว ฉันสงสัยอะ
เธอสงสัยอะไรอีก
ถ้าโลกนี้ไม่ต้องการเงิน เขาจะใช้ชีวิตกันยังไง จะอยู่จะกินยังไง
ก็ฟรีไง คนที่เนี่ยเขาทำฟรีกันทั้งนั้น
แบบนี้ฉันไม่ต้องทำงาน อยู่เฉยๆก็ไม่อดตายอะสิ ถ้าคิดแบบนี้ทั้งโลก พวกเราจะเอาอะไรกิน
เออว่ะ ถ้าคนคิดแบบเธอ โลกนี้คงแตกแน่ๆ
ฉันว่าเรื่องนี้มันแปลกๆนะ
สั่งอาหารหน่อยจ้า
ตอนนี้เขาว่ามีอย่างขายจ้า
ทำไมล่ะคะ
อาหารมันแจกฟรีหมดแล้วบ่มีคนเฮ็ดงาน เลยบ่มีวัตถุดิบมาเฮ็ดอาหารจ้า
เป็นอย่างที่เธอคิดจริงๆด้วย
แย่แล้วแบบนี้
ฉันขอเงินหน่อยนะคะ ฉันไม่มีเงินกินข้าวแล้ว
ปล่อยฉันนะ
หยุด นี่คือการปล้นเด้
อย่านะคะ
เอามาแบ่งฉันมา
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่คุณแฟรงค์คิดไว้เลยนะครับ
พวกโง่ที่ชอบทำตามค่านิยมผิดๆของสังคม มันก็เป็นแบบนี้แหละนะจ๊ะ
หยุด นี่คือการปล้นเด้ เอาเงินนี่ไปซะ
ปล้นแต่เอาเงินมาให้เนี่ยนะ ฉันทำบุญนะคะ
ฉันไม่ได้ต้องการให้ทำบุญแบบนั้น
แล้วจะให้ฉันช่วยอะไรล่ะคะ
แบบนี้ไงล่ะ
ทำไมท่านประธานอยู่ในสภาพนี้ล่ะคะ
ก็ผมแจกจ่ายเงินที่มีไปหมดแล้วไง ผมเลยอยู่ในสภาพเนี้ยนะจ๊ะ
ท่านประธานนะกู๊ดบอยสุดๆไปเลยนะคะ
พวกคุณน่ะก็ตั้งใจทำงานกันแหละนะจ๊ะ สิ้นเดือนเนี้ยจะได้มีเงินจ่ายบริษัท
แบบเนี้ยคุณแฟรงก์ก็กลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกแล้วสิครับ
ก็แน่นอนนะสินะจ๊ะ
นี่เรื่องทั้งหมดเราโดนพวกชนชั้นสูงหลอกแล้วเนี่ย
แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีวะนิลา